สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด สองห้าหกแปด มาแบ่งปันนะคะ แอดไม่ได้ลงให้ก็น่าจะ สองสาม งวดหรือเปล่าพี่น้องจ๋า หลังจาก หลุดติดต่อกันเนาะ แอดก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะ สำหรับ รัฐบาลไทยมีใครโชคดีกันบ้างเนาะวันนี้พี่น้องจ๋า รัฐบาลไทย แอดจุดเลขธูปนะคะ ส่งให้ในไลน์นะคะ ห้าสองหกนะคะ ได้กันเต็มๆเลยเนาะ สองหก วันนี้นะคะ รัฐบาลไทยเนาะ แล้วก็ เลขคำนวณเลขสูตรนะคะ ลงให้สองคลิป ปังทั้งสองคลิปเลยนะคะ พี่น้องจ๋า มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ คลิปหนึ่งมาบน คลิปหนึ่งมาล่างนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาระวังเลข ไทยด้วยเด้อพี่น้องจ๋า เผื่อ เขาเอาเอาเลขไทยมาออก ก็ไม่แน่นะ วันนี้เนาะ สำหรับเลขธูปนะคะ พี่น้องจ๋า ห้าสองหก ได้กันเต็มๆเลยเนาะ แอด แอดโพสใน แอดโพสใน เอ่อ เฟซด้วยนะ พี่น้องจ๋า แอดเฟซ เอ โพสในเฟซ แล้วก็ ส่งให้ในไลน์เนาะ ส่งให้ในไลน์กัน ถูกกันเยอะนะคะ บางคนเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้ เผื่อใครอยากจะนำเลขธูปไปเสี่ยง อ่า หวยลาวนะคะ ก็ลองตัดเล่นได้เนาะ อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ว่าแอดจะให้ตัวไหนนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ จะเน้นให้สี่ชุดวัดใจนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะ อ่ะ เลขธูปจดไว้แคปไว้หรือยังคะ เผื่อใครนำไปเล่นหวยลาวเนาะ ตัดเล่นเด้อ ใครชอบค่อยตามนะคะ อ่ะ มาดูเลขสูตรกันนะคะ ว่าแอดจะให้ตัวไหนเนาะ อากาศร้อนค่ะพี่น้องจ๋า ก็จะมีเสียงพัดลมหน่อยเด้อ เอ่อ ชุดสามตัวจะอยู่ด้านบนนะคะ สำหรับวันนี้ให้เด่น สาม เจ็ด หนึ่ง นะคะ วิ่งรูดเน้นไปที่ เจ็ด และ หนึ่ง นะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ สาม หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด นะคะ สาม หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด นะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆเนาะ ขอให้ปังทั้งหวยไทยหวยลาวเลยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้เนาะ อ่ะ ชุดกันนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเด้อ ให้ระวังเลขละเลขไทยด้วยเด้อ สอง สี่ สอง หก เนาะ กลัวมานะพี่น้องจ๋า หรือใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองหยิบจับ ตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ บางคนมีโชคนะคะ อ่า ดวงสมพงษ์กันกับแอดนะคะ ได้สามตัวในตารางก็ ก็หลายคนเนาะ อ่า สำหรับนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า